ส่วนที่อำเภอบ้านนาเดิมนะครับก็ได้มีการประกอบพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วก็มีการปล่อยขบวนแห่รถรับเงินพระราชทานอย่างยิ่งใหญ่ครับ ที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านนาเดิมอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายพิษณุนวลน้อมปลัดอำเภอหัวหน้างานปกครองอำเภอบ้านนาเดิมครับได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 โดยมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นข้าราชการประชาชนนะครับได้ร่วมในขบวน แห่รถรับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่หน้าโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 3 ผ่านไปยังชุมชนในอำเภอบ้านนาเดิมครับก็เพื่อที่จะเป็นการเทิดพระเกียรติและสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดรวมไปถึงช่วยเหลือผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้แล้วก็เป็นทุนตั้งต้นนะครับในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเป็นชุมชนตามแนวทางสันติวิธีครับ
ซึ่งเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ค่ะ สำนักงานปปส.ภาค 8 แล้วก็กรมพัฒนาชุมชนก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเสด็จเป็นองค์ประธานพระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ภายใต้หลักคิดรวมศรัทธาสืบสานพัฒนาประชาร่มเย็นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นกองทุนตั้งต้นแห่งความดีในการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมู่บ้านชุมชนละ 8,000 บาทมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในขณะนี้จำนวน 21 หมู่บ้านและได้กำหนดมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ให้ครบ 19 อำเภอต่อไปค่ะ